มานะครับ งานแรกมาแล้ว เดี๋ยวจะวิ่งเวลาเดิมก็คือประมาณเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงนะครับ เมื่อกี้มาถึงแยกเกษตรเราก็ออนไลน์นะครับ ปกติแถวกดแถวแยกเกษตรไม่ค่อยได้หรอก สี่สิบสอง แดกหมด ต้องไปกดโน่นท่าแยกลาดพร้าวนะครับ วันนี้เด้งมาแปะเรียบร้อยนะครับ มารับอเมซอนเปิดใหม่อยู่ในเกษตร สาขานี้เปิดใหม่นะครับ โอเค มีงานใหม่มาเว้ย ไลน์แมนบอกเราว่ามีงานใหม่มา เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ เห็นไหม มันบอกว่ามีงานใหม่ เรามาดูว่าฟูจิจะสั่งอะไรกูอีก กูมียอดเงินอยู่สามพัน อ่า เรียบร้อย เป็นร้อย ไอสัตว์เป็นร้อยยี่สิบเอ็ดบาท <laughs> มาดูกันว่ายอดฟูจิเท่าไหร่ เอาหูเงินสดหมดด้วย พันสี่ครับ มาดูพันสี่ครับท่าน ไปไหนบ้างครับ ไง แบดมาเลยครับท่าน โอเค มา ได้แล้วนะครับ ก็มันยังไม่ค่อยมีคนมันก็ไม่ช้า เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเอาไปส่งก่อน สองที่ เดี๋ยวเราย่อหน้าจอขึ้นไปนะครับ แตะหน้าต่างลอยเราก็เปิด Google Map แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลางานเด้งมาเราก็แค่แตะหนึ่งครั้งมันก็จะเข้าเลย เนี่ยครับ มันก็จะเด้งมาประมาณนี้เห็นป่ะ เดี๋ยวส่งของดูดีว่ายอดเท่าไหร่ อู้ยี่สิบสี่โล อู้ปกติไม่เคยได้ เขียที่ไหนวะเนี่ยสองโอ้โหยี่สิบสี่โล โอ้โหไปนางลิ้นจี่แม่เจ้ารถยังติด โอเค ไปรับของกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรไปส่งที่ไหน โอ้โหสิบห้าโล โอ้ กลับไปเสนาด้วย โอเค แม่เจ้า ไปรับสามโล เป็นครับ แล้วคิดดูดูยอดดิ เก้าร้อยเหี้ยโคตรเยอะ อยู่นี่อยู่เซ็นทรัลนะเนี่ย ไปรับที่วิภาวดีสิบหกโอเคเดี๋ยวไปรับอาหารก่อน ที่ได้มาส่งเซ็นทรัลลาดพร้าว ได้เซ็นทรัลต่อเลย ยืนอยู่สักพักหนึ่งอ่ะกว่าจะเด้ง แต่เมื่อกี้ไปส่งอ่าคลินิกชั้นห้า แล้วก็ลงลิฟต์มาอยู่ชั้น G ก็ได้งาน Potato Corner จ้า โอเคเดินไปรับงานก่อนนะจ๊ะ ต่อที่ เบทาโก นะครับเมืองไทยพัฒนาคอมเพล็กซ์ อุ้ยเหี้ย <laughs> ต่างระดับนิดหน่อย นะครับเมื่อกี้ได้สั้นๆตรง ซอยอุดมสุข ตรงสุทธิสารเล็กน้อยอันนี้อะไรวะเนี่ยสี่ร้อยกว่าบาท แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาก่อน เขาบอกอยู่ข้างๆสตาร์บัคชั้นสอง ตอนเย็นยังดีหน่อยจอดตรงนี้ได้ อยู่ข้างๆสตาร์บัค ขอบคุณครับ ไหนวะ โอเคเดี๋ยวเดินหาก่อน ไง ได้ของลูกค้าเสียเงินตัวเองด้วย เบทาโกชอบเนี่ย วางของลดราคาไว้หน้าร้าน ทำไงอะเย็นแล้ว ซื้อไปแบ่งเมียซะหน่อยหลังจากเมียเลี้ยงเรามาละ มาเป็นแรมเดือนแรมปี <laughs> เอาห่อเดียวพนักงาน upsell พี่สองห่อไหมคะ เหลือร้อยสามสิบห้าเองนะคะอ่ะอ่ะอ่ะเอา เขาอุตส่าห์ upsell แล้วเอาซะหน่อย โอเค ไปส่งให้ลูกค้าดีกว่าเดี๋ยวเสียเงินเยอะกว่านี้ พองานสุดท้ายเราก็กดพักงานไว้นะครับ นะก็ออฟไลน์พอดี เก้าห้าห้า นะครับวันนี้เริ่มเกือบสิบโมง ตกเย็นถามว่ายอดยังปกติไหมณวันนี้ก็ยังปกติเพราะว่าบางทีก็อาจจะแตะพันถ้าช่วงกลางวันอะงานงานเข้ามาเยอะใช่ปะ แต่ตอนช่วงตกเย็น ตกช่วงบ่ายเนี่ยงานมันเหลือน้อย นะครับมันก็เลยเห็นปะมันก็ตกประมาณเนี้ยเก้าสองห้ามั่งเก้าห้าห้าในช่วงกดงาน นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าพยายามจะออกให้เช้ากว่านี้ นะครับช่วงนี้งานเยอะวุ่นวุ่นวุ่นวายเหลือเกิน นะครับยังไงก็อันนี้เฮียก็ยังเริ่มในช่วงเวลา เวลาเดิมๆนะครับในสถานที่เดิมๆก็คือมาเริ่มที่ไม่แยกเกษตรลัดโยก็ลาดพร้าว นะครับหลายๆคนอาจจะต้องปรับตัวเนาะ ว่าตอนเช้าช่วงไหนดีงานดี นะโอเคนะครับ วันนี้ก็ได้งานส่งของสองงานสองร้อยกว่าบาทงานหนึ่ง แล้วก็ร้อยกว่าบาทงานหนึ่งแล้วก็งานพ่วงร้อยกว่าบาทอีกมันก็เลยทำให้ยอดมันดูขึ้นไวขึ้นนิดหนึ่ง นะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ